หลวงพ่อโตวัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะ ลงรักปิดทอง ศิลปกรรมสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สาม ทรงสร้างเลียนแบบศิลปะสุโขทัย พระพุทธลักษณะปางมารวิชัย ขัดสมาธิลาภ ขนาดหน้าตักกว้างเจ็ดศอกหนึ่งคืบ สูงสิบศอก เป็นพระพุทธปฏิมากรประธานในพระวิหารทางด้านคลองมหานาค ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อโต เนื่องด้วยเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปใหญ่ นับถือกันว่าเป็นหลวงพ่อที่ให้ความคุ้มครอง ให้ความสุขความเจริญ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เดิมชื่อว่าวัดสะแก เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จกลับจากสงครามประเทศเขมรในพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ก่อนสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้ทรงกระทำพิธีกยาสนานชำระพระเกศา จึงถวายนามวัดใหม่ว่าวัดสระเกศ แล้วทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดเป็นการใหญ่ ครั้นถึงรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า โปรดให้สร้างและบูรณะบรรดาเสนาสนะสำหรับพระอาราม ที่สมเด็จพระบรมโลกาธิราช พระบาทสมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงบูรณะไว้อย่างต่อเนื่อง
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมยานที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ